ภูมะเขือนำโดยกรมรบพิเศษที่ 3 กองพันจู่โจม หรือ Ranger Battalion ซึ่งเป็นหน่วยปฏิบัติการพิเศษกองพันจู่โจม เป็นหน่วย Direct Action มีภารกิจในการโจมตีด้วยความรวดเร็วและรุนแรงเป็นหลักกำลังพลของกองพันจู่โจม ไม่ใช่ทหารประจำการ แต่จะรับสมัครพลอาสา และมีการแยกคัดเลือกจากปกติ ถือเป็นหนึ่งในหน่วยจู่โจมที่มีขีดความสามารถสูงของกองทัพบกไทย การใช้กองพันจู่โจม ในการเข้าตีฐานของกัมพูชา บนภูมะเขือ แสดงให้เห็นถึงความสำคัญในเชิงยุทธศาสตร์ของภูมะเขือ นอกจากนี้ยังมีหน่วยอื่นๆ เข้าร่วมปฏิบัติการ เช่นหน่วย RDF หรือกองพันพร้อมรบเคลื่อนที่เร็ว ที่ใช้สไนเปอร์และโดรนในการสนับสนุน กองพันจู่โจม เป็นหน่วยรบพิเศษของกองทัพบกไทย ที่ก่อตั้งขึ้นในปีพศ 2531 เพื่อปฏิบัติภารกิจพิเศษที่ต้องการความรวดเร็วและคล่องตัวในการจู่โจม เดิมทีตั้งอยู่ในค่ายสมเด็จพระนารายณ์มหาราช ก่อนจะย้ายมาที่บ้านน้ำจั้น จังหวัดลพบุรี ในปีพศ 2535 โดยมีฉายาว่ากองพันปีศาจหรือสามเหลี่ยมปีศาจ การยึดคืนภูมะเขือของทหารไทย เกิดขึ้นในตอนเช้าของวันที่ 25 กรกฎาคม ปี 2568 กองร้อยจู่โจม ได้รับคำสั่งให้เข้าตีที่หมายบนยอดภูมะเขือ ในระหว่างการเข้าตีที่หมายนั้น ชุดจู่โจมที่ 1 ได้รับคำสั่งให้ทำลายเสาสัญญาณ สะพาน และกระเช้าของฝ่ายกัมพูชา ในระหว่างการเข้าตี มีปืนเล็กของฝ่ายกัมพูชายิงมาเป็นระลอก และมีการยิงปะทะกันอย่างดุเดือด มีการยิงสวนกันทั้งปืนเล็กและปืนกล โดยทางฝั่งไทยได้มีการใช้โดรนติดอาวุธ ปล่อยระเบิดทำลายฐานที่มั่นของกองทัพกัมพูชา และเมื่อชุดที่ 2 เข้าวางกำลังเป็นฐานยิงให้ชุดที่ 1 ได้แล้ว ชุดที่ 1 จึงได้เข้าทำลายกระเช้าและบันได เพื่อไม่ให้ฝ่ายกัมพูชากลับขึ้นมาได้ การปฏิบัติภารกิจในครั้งนี้ เป็นความร่วมมือของกองทัพบก กองทัพอากาศ และหน่วยรบพิเศษ และยังเป็นการใช้รถถัง VT4 ในปฏิบัติการจริงครั้งแรกของกองทัพบกไทย หลังจากการปะทะในที่สุดกองทัพไทยก็สามารถยึดภูมะเขือคืนมาจากกัมพูชาได้สำเร็จ
ไทยทวีปมีชัยชโย
จากการปะทะในครั้งนี้มีทหารกัมพูชาเสียชีวิต 10 นาย และทหารไทยสละชีพ 1 นาย คือ10 เอกจิรายุทธอินทุมาน สังกัดกองพันจู่โจม สำหรับพื้นที่ที่ยึดได้รวมทั้งหมด 25 ฐาน คิดเป็นพื้นที่ประมาณ 1.4 ตารางกิโลเมตร หลังจากยึดภูมะเขือคืนได้แล้ว ทางทหารไทยได้ทำลายบันไดและกระเช้าของฝ่ายกัมพูชาที่สร้างไว้ และจัดกำลังทหารรักษาการอย่างเข้มงวด เพื่อป้องกันไม่ให้ฝ่ายกัมพูชากลับขึ้นมาได้ แม้จะทำลายกระเช้าบนภูมะเขือไปแล้ว แต่กองทัพได้เก็บโครงสร้างบางส่วนไว้ เพื่อเป็นอนุสรณ์แห่งชัยชนะ เพื่อในอนาคต พื้นที่แห่งนี้อาจกลายเป็นจุดท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์ ให้คนไทยได้มารำลึกถึงความเสียสละของผู้ปฏิบัติหน้าที่ ภูมะเขือในวันนี้อยู่ในความควบคุมของกองทัพไทยอย่างเบ็ดเสร็จ หลังปฏิบัติการร่วมของทุกเหล่าทัพที่ใช้ความกล้า ความเสียสละ และหัวใจนักรบ เพื่อรัก